สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมมีข่าวดีนะครับ ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีเขาได้ประชุมกันเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็มีมติอนุมัติ ในเรื่องของมาตรการคนละครึ่ง เป็นเฟส 5 แล้วนะครับ โดยเขาจะให้เงินเนี่ยไม่เกินคนละ 800 บาท โดยให้สิทธิ์สำหรับประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคม 2565 ก็เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับ กันยาถึงตุลาคม 2565 สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับเขาก็จะเติมเงินให้เราอีกคนละไม่เกิน 800 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับว่าเขาจะ ให้ใช้ได้วันไหนนะครับ โดยระยะเวลาเนี่ยอยู่ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2565 นะครับ และใน โครงการต่อมานะครับก็คือการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ โดยเขาจะช่วยเหลือเดือนละ 200 บาทต่อคน เป็นระยะเวลา 2 เดือน ก็คือในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม 2565 ก็คือ รวมแล้วนะครับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับคนละ 400 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะโอนเงินให้วันไหนอย่างไรนะครับ ก็จะได้ 2 เดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนคนละครึ่งก็จะได้เติมเงินอีกคนละไม่เกิน 800 บาท